สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มายุสคานะฮะ คิดจะออกรถยนต์มือสองคิดถึงมายุสคานะ วันนี้นะฮะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดแล้วนะครับ จะสิ้นเดือนแล้ว อ่าสำหรับพี่ๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่กำลังมองหารถ ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับนะ Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี ขับสองปีสิบห้าจุดสิบหก นะ เป็นตัวโฉมแรกเลยที่เปลี่ยนหน้าใหม่อ่า นั่นเองนะฮะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะครับ นะ ก็มีเข้ามาแล้ว คันนี้น่าสนใจมากนะครับ ได้เป็นรถสีขาวด้วย แล้วก็เป็นรถบ้านด้วยนะฮะ ไมล์ห้าหมื่นกว่าโลโห น่าสนใจจริงๆนะ สภาพกริบๆ รถบ้านสวยๆนะ ใครที่ กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Fortuner สองจุดแปด วี นะฮะ ขับสองเกียร์ออโต้ ปี สิบห้าจุดสิบหก ไมล์ห้าหมื่นกว่าโลนะครับ เป็นรถบ้านนะฮะ ซื้อสดไม่มีแวกนะฮะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะฮะ ลูกค้าก็มาทำรีวิวก่อนนะฮะ ราคาผมย้ำอีกครั้งนะ บางทีลูกค้าแบบดูคลิปยังไม่จบอะไรเงี้ย คือผมจะแจ้งเสมอนะครับ ถ้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ ราคาคือบางทียังยังไม่ได้ออกราคามานะครับ ก็ผมก็มาทำรีวิวก่อนนะฮะ ให้ลูกค้าได้ดูก่อนสภาพตัวรถนะ ถ้าชอบใจยังไงนะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะฮะ ติดต่อกันเข้ามาได้ สอบถามกันได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับ นะ ก็นะอย่าเพิ่งแบบโมโหกันนะฮะ อย่าเพิ่งแบบทำไมไม่บอกราคานะครับ คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ ลูกค้าต้องเข้าใจนะ บางทีแบบ นะเรายังไม่ได้ประเมินในส่วนตัวนะครับ รายละเอียดยังไม่ได้แบบดูทุนนะครับ ตรงนี้ก็ยังแจ้งราคาไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันได้ราคามาแล้วนะครับ ที่ผมได้รีวิวไป ผมก็จะแจ้งราคาไปเลยนะครับ คันนี้นะน่าสนใจจริงนะ ได้เป็นสีขาวด้วยนะฮะ นะครับอ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในรายละเอียดในส่วนตัวภายนอกและก็ภายในของเจ้าตัว Fortuner คันนี้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับนะ มาดูเลยนะครับก็นี้นะครับเป็น All New Fortuner สองจุดแปด วี ขับสอง ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะครับ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ bi-beam แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่เลย เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟต่ำไฟสูงอยู่ในโคมไฟเดียวกันนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้ ห้า ดวงนะครับ มีไฟตัดหมอกนะฮะ นะฮะมาให้นะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็น แอล อี ดี นะครับ นะตัวรถเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะลูกค้าการันตีได้เลยนะครับ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะครับนะเราการันตีแน่นอนอยู่แล้วนะครับในส่วนตัวรถนะครับ ได้คุณภาพเยี่ยมเกรดพรีเมียมทุกคันแน่นอนนะฮะแล้วก็ออกรถง่ายด้วยไม่ยุ่งยากนะฮะนะครับได้รับรถตรงสเปคเลยนะครับคันนี้ยอดจัดล้นๆเลยนะนะลูกค้าเลยได้สองเท่าของค่างวดนะครับ สามารถจัดล้นๆได้เลยนะครับนะขับฟรีได้อีกนะครับ ก็ชอบเงื่อนไขยังไงก็แจ้งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้ นะครับ ตัวรถบางๆเลย นะครับคันนี้รัดด้วยกับยาง Bridgestone นะฮะนี่เลย นะเป็นยาง Bridgestone นะฮะปี สองพันยี่สิบ นะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะ อ่าสวยๆเลยนะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะคันนี้เอ้ยขอบ สิบแปด นะลูกค้านะสองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด ดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับช่วงลงช่วงล่างนะเดิมๆเลย นี่ฮะช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับ บันไดข้างนะฮะสีดำด้านนะครับตัวรถคมสันต่างๆเดิมๆนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโตโยต้าหมดเลย อ่ะ เบาะเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะกุญแจจะเป็น smart keyless นะสามารถกดฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งคนขับได้เลยนะครับเอกลักษณ์ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้เส้นโครเมียมที่เดินรอบคันนะมีคิ้วกันศาสตร์นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะฮะ roof rack นะครับมีหลังคา rack มาให้เรียบร้อยนะของแคลรี่บอยนะครับ นี่เลยสวยๆนะกับทรงคันซีต่างๆนะฮะสีดำสวยๆเก็บๆเลย นะฮะอ่ะมาดูในส่วนของไฟท้ายกันนะครับ ไฟท้ายคันนี้นะครับเป็นไฟท้ายนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับ Guiding Light นะครับเป็นไฟท้ายระบบนำทางนะสามารถมองได้ในระยะไกลได้เลยนะครับปลอดภัยนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะฮะคิ้วจะเป็นสีโครเมียม สลักตัวอักษรนะครับ Fortuner ติดมาให้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับเสารับสัญญาณ shark fin นะครับครีบฉลามสปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่สามมีมาให้ครบนะฮะช่วงลงช่วงล่างนะฮะเดิมๆเลย นะดูเลยนะฮะลูกค้านะครับผม สวยๆ ประตูเป็นประตูไฟฟ้านะครับนี่เลยนะประตูไฟฟ้า นะ นี่นะครับภายในก็จะได้เป็นสีเบาะสีน้ำตาลนะครับตัวคงตัวเข็บเบสอาร์ตเดิมๆนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะ สวยๆแบบนี้เลย นะครับเบาะก็สามารถพับได้นะครับ นะสามารถพับได้นะฮะเพียงดึงตรงนี้นะฮะลูกค้าดึงขึ้นมันจะดีดขึ้นเลยนะครับลูกค้าก็เอาตรงนี้นะครับ นะเดี๋ยวทำให้ดู นะครับ นะจับกล้องด้วยนะครับยกเบาะให้ลูกค้าดูด้วยนะฮะชีวิตเซลล์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนี่เลยนี่นะฮะเป็นแขวนด้านข้างแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ติดพรมกระดุมมาให้แล้วนะครับเบาะสามแถวนะตัวนี้เขามีจอมาให้ด้วยนะติดมาให้ด้วย นะภายในกริบมากนะครับกริบมาก ผงตะเข็บต่างๆเดิมๆนะครับนี่เลย ประตูไฟฟ้านะจ๊ะ อ่ะไปดูภายในกันต่อ ในส่วนตัวภายในนะครับเริ่มกันที่แผงประตูนะลูกค้านะดูไว้ทรงไว้ซีเดิมๆเลย มีตัวกันล็อกเด็กเปิดจากด้านในนะครับมี welcome light มาให้นะครับกระจกออโต้ไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับนั่งได้ประมาณสามคนนะครับด้านตรงแถวที่สอง นะครับแล้วก็ที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำ มาให้เรียบร้อย นะครับ นี่เบาะก็สามารถปรับนะ ขึ้นลงได้นะ มันหนักหน่อยผมมือเดียวไม่ถนัดนะครับนะตะเข็บเบสอาร์ตนะฮะลูกค้า ชัดเจนนะฮะ สวยคันนี้รถบ้านด้วยนะครับ นี่น็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลย อ่ะมาดูตรงกลางนะครับคันนี้มี อ่าที่เสียบนะปลั๊ก บ้านไฟบ้านนะครับ นะสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับ มีที่ถุง จิงโจ้นะครับ มีที่แขวนของนะครับ แล้วก็ นะตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เปิดแอร์นะครับนะจะมีแบบออโต้ก็ได้หรือว่า แบบ manual ก็ได้นะครับ ไฟห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ นะครับตัวนี้ก็จะมีจอนะครับ ติดมาเพิ่มนะ คนเก่าติดมาเพิ่มก็เหมาะสำหรับรถครอบครัวเลยแหละ นะครับ รู้สึกว่าจะ connect จากตัวด้านหน้านะครับ เราเปิดซีดีจากด้านหน้าก็สามารถเปิดดูทีวงทีวีการ์ตูนการ์ตูนนะครับได้เลย นะ ก็ ด้านหน้านะครับพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift นะครับไมล์นะลูกค้านี่นะครับไมล์ห้าหมื่น ห้าหมื่นสองพันเจ็ดสิบห้ากิโลเท่านั้นนะฮะ นี่เลยพวงมาลัยสวยๆนะครับ อ่านี่นะฮะเกียร์ออโต้นะครับ ตัวขับสองมีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มาให้ นะครับ มี Traction Control นะครับ Air Auto นะสวยๆเลย สวยๆเบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะปี สิบห้า ก็เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับอยู่ นะครับ ปรับได้ถึง หก ทิศทางนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะสวยๆอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อ เปิดยาก อ่า ผมพาพี่อ้อย
ยินดีค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะครับ เป็นตัวเครื่องรหัส หนึ่ง จี ดี นะครับ อ่า ถ้าเป็น Fortuner หน้าแชมป์จะเป็น หนึ่ง เค ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่ง จี ดี นะครับ เป็นรถนะครับ เดือนธันวาปี สองพันสิบห้า นี้เลยนะครับ นะน็อตตรงนี้นะครับนะมีแกะมาแล้วนะครับ แต่ว่า body โครงสร้างนะเดิมๆนะลูกค้าเห็นไหม นะครับ ตรงนี้น่าจะแกะทำสีหรือว่าติดโช้คมานะลูกค้านะครับ แต่ว่าเราดูอิงในจากตัวโครงสร้างด้านในนะครับนะตัวโครงแก้มนะครับเดิมๆนะดู นะครับผมนี่เลยนะครับแก้มเดิมๆทรงซอกต่างๆนะฮะให้ดูเลยว่าคันนี้นะเดิมๆนะลูกค้าอันไหนที่แบบแกะเราก็บอกว่าแกะนะฮะแก้ตรงๆเลยหม้อน้ำเดิมนะครับนี่เลย นะครับดูทรงซอกต่างๆนะลูกค้าเดิมๆซ้ายขวานะเบรก เอ บี เอส นะครับ ห้องเครื่องแห้งมากนะครับแห้งสนิทเลย นะครับให้ดูทรงซอกนะครับ นี่เลย นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดู นะตัวนี้ดึงนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอน้ำขึ้นนะ เครื่องนะครับฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เพราะไม่ได้ใช้ไดเกียวไม่ใช่นะคนละเรื่องเลยนะครับในส่วนตัวฝากระโปรงนะครับเดิมๆเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะครับเป็นฝากระโปรงแท้นะครับ ตัวกันความร้อนเดิมๆนะก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ สี่หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับกับเจ้าตัว All New Fortuner สองจุดแปด V ขับสอง ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก คันนี้นะครับไมล์ ห้าหมื่นสองพัน นะครับผมบอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะใครจองก่อนนะครับมีสิทธิ์ก่อนเลยล็อกรถไว้ก่อนก็ได้นะครับนะก็ติดต่อมาก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยสำหรับวันนี้ผมไมค์คาร์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ